สิบสอง ปีการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย เพื่อวิถีชีวิตสุขภาวะของคนไทย เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่โรงแรมแกรนด์ริชมอนด์สไตลิชคอนเวนชั่นฮอเทล จังหวัดนนทบุรี สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างสรรค์สุขภาพ สสส ร่วมกับศูนย์พัฒนาองค์ความรู้ด้านกิจกรรมทางกายประเทศไทย สถาบันวิจัยประชากรและสังคม มหาวิทยาลัยมหิดล และภาคีเครือข่าย จัดงานแถลงสถานการณ์ สิบสอง ปีการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย เพื่อวิถีชีวิตสุขภาวะของคนไทย เพื่อสะท้อนสถานการณ์และการขับเคลื่อนการมีกิจกรรมทางกาย รวมทั้งแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวทางออกแบบและกำหนดทิศทางการส่งเสริมและสนับสนุนการมีกิจกรรมทางกายอย่างทั่วถึงเท่าเทียม สร้างระบบกลไกสนับสนุนการมีกิจกรรมทางกาย ลดพฤติกรรมเนือยนิ่ง นำไปสู่การผลักดันเป็นนโยบายระดับประเทศ
ว่าสถานการณ์กิจกรรมทางกายตอนนี้ค่ะที่ว่าน่าเป็นห่วงหรือว่าเอ่อไม่เพียงพอเนี่ยไม่ทราบว่ากลุ่มไหนน่าเป็นห่วงที่สุดนะคะ
ครับถาม
คือ
คือใครก็ผมผมตอบแล้วกันนะครับ
ค่ะ
คือตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยจากงานวิจัยนะครับจะพบว่ากลุ่มที่มีปัญหามากที่สุดก็คือกลุ่มเด็กและเยาวชนนะครับเพราะว่ากิจกรรมทางกายเนี่ยจะอยู่ที่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับในขณะที่ในภาพรวมของทั้งหมดเนี่ยนะครับจะมีกิจกรรมทางกายอยู่ที่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับดังนั้นหมายความว่าในช่วงโควิดเองเนี่ยที่เกิดปัญหาขึ้นเนี่ยก่อนโควิดเนี่ยเรามีกิจกรรมทางกายถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับและลดลงมาในช่วงโควิดเหลือ ห้าสิบสี่ แล้วก็ตอนนี้ค่อยๆขึ้นมาเป็น หกสิบสอง แล้วก็ หกสิบแปด นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับแต่กลุ่มที่มีปัญหามากที่สุดก็คือกลุ่มเด็กครับเพราะว่ามีการออกกำลังกายกิจกรรมทางกายเนี่ยเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยก็อาจจะเกี่ยวเนื่องกับการที่หนึ่งต้องเรียนหนังสือนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ติดจอด้วยหลังเลิกเรียนไปก็อาจจะไปใช้มือถือหรือใช้ iPad ต่างๆนะครับในการที่จะใช้ตรงนี้ก็เป็นปัญหาค่อนข้างมากครับ
จะถามอาจารย์อีกนิดนึงค่ะว่าในส่วนของเอ่อกิจกรรมทางกายอะค่ะว่ามันจะมีการเชื่อมโยงกับนโยบายของสสสบ้าง
ครับในส่วนกิจกรรมทางกายนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราก็อยากเห็นว่าอันที่หนึ่งเลยเนี่ยนะครับส่วนของสสสเองเราก็พยายามไปกระตุ้นนะครับให้ประชาชนมีการออกกำลังกายมากขึ้นทั้งการที่เราสนับสนุนให้ มีการวิ่งออกกำลังกายกันในพื้นที่สาธารณะต่างๆนะครับการมีทำงานร่วมกับหน่วยงานท้องถิ่นนะครับในการที่ทำให้สามารถสนับสนุนให้เกิด Healthy City หรือว่ามีเรื่องสวนสาธารณะที่ใกล้บ้านนะครับมีพื้นที่ที่สามารถจะมีสิ่งแวดล้อมที่ออกกำลังกายที่มากขึ้น การที่มีกิจกรรมต่างๆนะครับทั้งในสวนสาธารณะมีกิจการ มีกิจกรรมของชมรมวิ่งต่างๆก็ช่วยกระตุ้นให้คนนะครับสามารถสร้างนิสัยในการออกกำลังกายได้มากขึ้นและสิ่งที่อยากจะฝากนะครับถึง ทางบ้านผู้ปกครองต่างๆนะครับก็คือว่าผู้ปกครองเองเนี่ยอาจจะต้องมีการที่ปลูกฝังเรื่องของนิสัยนะครับสร้างวินัยในเด็กนะครับในการที่รักการออกกำลังกายในการที่ให้เด็กมีการมาออกกำลังกายมากขึ้นคุณครูเองอาจจะสามารถที่จะมีการให้กิจกรรมนะครับในการให้การบ้านเด็กครับไปการออกกำลังกายร่วมกับผู้ปกครองก็จะสามารถทำให้เด็กมีนิสัยของการออกกำลังกายและสามารถปกป้องให้ผู้ปกครองนะครับก็ลดโรค เอ็น ซี ดี ด้วยเรียกว่าได้ทั้งสองกรณีเลยนะครับดังนั้นก็อยากจะเชิญชวนนะครับให้ทุกคนนะครับอาจจะต้อง พาเด็กเยาวชนของเราออกกำลังกายมากขึ้นในอีกกลุ่มหนึ่งครับในกลุ่มที่เหลื่อมล้ำนะครับก็คือผู้หญิงครับผู้หญิงเนี่ยก็อาจจะมีภาวะที่อาจจะมีหลังจากกลับบ้านไปแล้วมีงานบ้านที่ต้องทำนะครับบางคนก็อาจจะเริ่มที่พอมีลูกเนี่ยก็ต้องดูแลลูกนะครับและอาจจะรวมถึงการที่น้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นด้วยเพราะผู้หญิงก็จะมีภาวะอ้วนลงพุงที่สูงนะครับดังนั้นพอมีบุตรขึ้นมาแล้วน้ำหนักขึ้นก็อาจจะออกกำลังกายยากปวดเข่ากล้ามเนื้ออาจจะล้านะครับการที่เริ่มมาออกกำลังกายมากขึ้นก็ทำให้เรื่องของร่างกายส่วนทรงต่างๆก็จะดีขึ้นด้วยเพราะจากงานวิจัยก็เพราะว่าที่ผู้หญิงไม่อยากออกนี่ก็เพราะว่ารู้สึกว่าอายส่วนทรงด้วยนะครับนั้นการที่ถ้าสามารถที่จะออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องควบคุมอาหารแล้วก็พาลูกไปออกกำลังกายด้วยนะครับก็จะช่วยให้ได้ประโยชน์กับสุขภาวะลด เอ็น ซี ดี ลดโอกาสที่จะกลายเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองนะครับแล้วก็ลดภาวะติดเตียงในช่วง สูงวัยด้วยนะครับ
ค่ะถามพี่แขกอะค่ะว่าไม่ทราบว่าตอนนี้ เอ่อมาตรการส่งเสริมการสนับสนุนให้คนอะมีกิจกรรมทางกายมีอะไรบ้าง ร่วมกับภาคีเครือข่ายที่เป็น
เออค่ะ
ครับครับก็ทาง
ของไทยค่ะ
ที แพค เองจริงเป็นหน่วยงาน สนับสนุนทางวิชาการนะครับเราทำงานลำพังไม่ได้ก็ที่ผ่านมาก็จะมีการทำงานกับทางกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็ทางสสสในการที่จะทำโมเดลต้นแบบต่างๆตัวอย่างเช่นในกลุ่ม วัยเรียนแล้วก็วัยรุ่นเนี่ยนะครับเราก็มีการทำโมเดลที่ชื่อว่าโรงเรียนฉลาดเล่นนะครับที่พร้อมสำหรับการไปขยายผลนะครับช่วงแรกเนี่ยเป็นการทำโมเดลเชิงต้นแบบก่อน อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของกลุ่มที่เป็น กลุ่ม นักวัยเรียนวัยรุ่นนะครับในกลุ่มอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่เป็นกลุ่มหญิงตั้งครรภ์และหญิงหลังคลอดเราก็มีการริเริ่มเรื่องนี้นะครับทางกองกิจกรรมทางกายเพื่อสุขภาพกรมอนามัยแล้วก็สสสครับรวมถึงภาคีที่อยู่ในระดับพื้นที่ก็มีการทำงานร่วมกันครับ
คุณหมอคะ สิบสอง ปีที่ผ่านมาค่ะ เรื่องของกิจกรรมทางกาย เรามีการประเมินผลว่าเราประสานความร่วมมือ เรามีนวัตกรรมอะไรใหม่ ๆ ที่จะต้องนำมาปรับใช้เพื่อส่งเสริมให้คนไทยลุกขึ้นมาออกกำลังกายมากขึ้น
ครับ เป็นทาง
คุณหมอไพโรจน์แล้วกัน
อ่ะเชิญครับไพโรจน์ครับ
ใน สิบสอง ปีที่ผ่านมาจะเห็นว่ากระบวนการสนับสนุนการทำงานนะครับเคลื่อนของประเทศไทยเราเนี่ยพัฒนาขึ้นเป็นลำดับนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการมีฐานข้อมูลนะฮะที่เรา apply มาจาก ดับเบิลยู เอช โอ เองนะครับได้มาตรฐานระดับโลกนะฮะมีความร่วมมือระหว่างประเทศและก็ที่สำคัญก็คือการทำงานในประเทศเนี่ยนะครับเราได้มีการศึกษาวิเคราะห์แล้วว่าสิ่งอะไรที่มันมีประสิทธิภาพนะฮะก็คือการทำงานในเชิง รณรงค์สื่อสารประชาสัมพันธ์อันนี้เป็นมาตรการที่จะเห็นว่า ทรงอำนาจทรงพลังมากนะที่ผ่านมานะครับเราจะรับรู้รับทราบนะครับแต่ทั้งนี้เนี่ยกันไม่พอครับเราจะเห็นว่าเรายังมีเรื่องแผนของประเทศนะฮะที่เราเรียกว่าแผน ส่งเสริมวิทยาทางกายระดับชาติเนี่ยซึ่งเราได้มองอย่างรอบด้านนะครับที่จะ ทำงานทั้งในเชิง setting ครับคำว่า setting นี้ก็หมายถึงว่าสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่โรงเรียนสถานประกอบการเองชุมชนเองอันนี้นะฮะมันจะมีมาตรการเฉพาะซึ่งเราต้องลงทุนทำงานครับแต่เท่านั้นไม่พอนะครับมันก็ต้องระบบอย่างอื่นที่ต้องหนุนเสริมด้วยที่เช่น ระบบการศึกษาระบบการ จราจร ขนส่งต่างๆพวกนี้เนี่ยถ้าเราได้ปรับเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เขาเรียกอะไรสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการขยับเขยื้อนของร่างกายเราจะมากขึ้นนะครับก็จะเห็นว่า สิบสอง ปีเนี่ยเราได้วางทั้งในเชิง infrastructure นะนะครับแผนพัฒนาคนนะครับที่เหลือเนี่ยก็คือว่าเราจะต้องมองหาโอกาสในการที่จะ apply งานเหล่านี้นะฮะลงไปให้ถูกคนแล้วก็รักษา เขาเรียกอะไรความ ยั่งยืนในแต่ละคนนะครับเพราะกิจกรรมทางกายเนี่ย เป็นกิจกรรมที่สามารถที่จะเปลี่ยนได้เร็วมากอย่างเช่นวันนี้ออกกำลังกายมีขยับพรุ่งนี้สามารถที่จะนอนนิ่งๆได้เลยนะครับมันจะมันจะปรับได้เพราะฉะนั้นเราต้อง maintain ทั้งตัวนโยบายตัวกระตุ้นนะฮะรากฐานอย่างต่อเนื่องครับ
โดยโดยเป้าหมายที่เราบอกว่าในปี เจ็ดสาม ใช่ไหมคะ เราจะเพิ่มตัวเลขเป็น แปดสิบห้า แล้วเนี่ย เรามีแผนเร่งด่วนอะไรยังไงไหมคะ
ค่ะคุณหมอวันฉัตรนะคะ ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ในปี รบกวนคำถามอีกทีนะผมว่าสื่อสาร
อ่า ในเป้าหมายปี เจ็ดสิบสาม นะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขมีแนวทางยังไงบ้างครับเชิญครับอาจารย์
ตอนนี้เราก็พยายามจะดำเนินการผลักดันเรื่องนโยบายครับส่งเสริมให้ประชาชนไทยเนี่ย มีความตระหนักรู้ในเรื่องของการความสำคัญของกิจกรรมทางกายนะครับ ซึ่งตรงนี้เองกระทรวงสาธารณสุขเราก็ไม่สามารถทำได้ด้วยลำพัง เราก็พยายามประสานภาคีเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระทรวงศึกษา สถานประกอบการ เรื่องขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่น หรือว่าหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวกับผังเมือง เพราะว่าทุกส่วนจะบูรณาการกัน แล้วก็กระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยก็จะให้เกี่ยวกับเรื่องขององค์ความรู้ความถูกต้องแนวทางการเฝ้าระวัง รวมถึงเรื่องของการพัฒนานโยบายต่างๆ เพื่อขับเคลื่อนให้มันชัดเจนมากขึ้นครับ เพื่อว่าเรามีเป้าหมายที่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม จะได้ตามเป้าของเรา
คือถ้ายุทธศาสตร์นี้ผมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับก็คือว่าผมคิดว่าจุดนี้เนี่ยถ้าเราดูข้อมูลเนี่ยเราจะเห็นภาพเลยครับว่ายุทธศาสตร์ที่เราจะทำมุ่งเป้าไปเนี่ยก็คือว่าในกลุ่มเด็กเยาวชนนะครับเพราะว่าถ้าดูค่าเฉลี่ยเนี่ยคือหกสิบแปดแต่ว่าเด็กเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราจะเพิ่มให้กลายเป็น แปดสิบห้าเนี่ยจำเป็นต้องไปเพิ่มในส่วนที่น้อยที่สุดก็คือเด็กและเยาวชนนะครับซึ่งกลุ่มนี้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นกลุ่มที่ไม่ยากและซับซ้อนครับเพียงแต่ว่าเด็กเนี่ยจะอยู่ในภาวะพึ่งพาดังนั้นเขาจะเชื่อฟังสองคนครับคือพ่อแม่กับครูนะครับดังนั้นถ้าเกิดพ่อแม่หรือผู้ปกครองเองสามารถที่จะพยายามที่จะปลูกฝังเขาในการที่มีนิสัยของการออกกำลังกายคุณครูอาจจะปลูกฝังให้กันบ้านหรือมีการกระบวนการที่เรียนรู้ร่วมแล้วก็แบ่งปันกันในเพื่อนนะครับให้มามีการออกกำลังกายแล้วมาแลกเปลี่ยนกันอาจจะทำให้เด็กเนี่ยสร้างนิสัยแล้วการที่เด็กคนหนึ่งเนี่ยออกกำลังกายเนี่ยแน่นอนครับผู้ปกครองจะต้องออกไปด้วยนะครับสมมุติว่าเรามีศูนย์เด็กปฐมวัย คุณครูให้การบ้านว่าต้องไปออกกำลังกายกับผู้ปกครองครึ่งชั่วโมง ผู้ปกครองที่เป็นเบาหวานอยู่ความดันอยู่ก็ต้องไปออกกำลังกายกับลูกครับมันก็จะลดได้ทั้งสองส่วนเลยนะครับอันนี้ก็เป็นยุทธศาสตร์อีกอันหนึ่งที่อาจจะต้องทำงานร่วมทั้งกับกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงศึกษานะครับและก็ท้องถิ่นนะครับอบตที่เขาดูแลเรื่องศูนย์เล็กๆอยู่ซึ่งก็อยากจะฝากประชาสัมพันธ์นะครับว่าถ้าพ่อแม่ผู้ปกครองเองหรือครูเองหรือว่าท้องถิ่นเองที่รับผิดชอบตรงนี้นะครับหรือกระทรวงศึกษาเองเนี่ยสามารถที่จะกระตุ้นครับให้เด็กเนี่ยมีการออกกำลังกายมากขึ้นโอกาสที่คนไทยจะลด เอ็น ซี ดี ได้และมีเป้าไปถึงกิจกรรมทางกาย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เนี่ยก็มีความเป็นไปได้ครับ
สสสมีแผนการที่จะลดความเหลื่อมล้ำอะค่ะจากการออกกำลังกาย โดยการจูงใจยังไงบ้างคะ
ครับจริงๆแล้วกระบวนการของสสสเองเนี่ยก็คือว่าเราจะทำงานกับภาคีนะครับกระบวนการจูงใจที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือการที่เห็นความสำคัญของการออกกำลังกายที่ทำให้สุขภาพแข็งแรงการให้รางวัลเนี่ยจะไม่ยั่งยืนการที่มีแรงจูงใจที่จะสร้างนิสัยเพื่อ สุขภาวะของตัวเองเนี่ยเป็นจุดที่สำคัญที่สุดครับ ซึ่งก็อยากจะฝากนะครับว่าแรงจูงใจก็คือว่าอยากให้ทุกหน่วยงานนะครับ หน่วยราชการเองหรือหน่วยท้องถิ่นเอง หรือภาคประชาชนเองหมู่บ้านทุกหมู่บ้านนะครับ จะต้องหาทางครับสร้างสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพนะครับ แล้วก็มีการที่ปลูกฝังให้กลุ่มเด็กเยาวชน กลุ่มสตรีนะครับ มีการออกกำลังกายที่มากขึ้น แล้วก็ผู้สูงอายุเองก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งครับที่มีเวลา แต่ว่าจะสามารถทำอย่างไรจะใช้เวลาที่มีอยู่นั้นมาออกกำลังกายกันได้มากขึ้น ตรงนี้ก็เป็นจุดสำคัญครับที่ต้องกระตุ้นกันครับ โอเคครับ